สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ซึ่งก็ยังคงเป็นประเด็นข่าวที่สำคัญ เกี่ยวกับทางราชสำนักไทย ซึ่งในขณะนี้ยังคงมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง และก็อย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นด้วยประเด็นร้อนของเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวรีนารีรัตน์ เกี่ยวกับประเด็นวาทกรรมร้อน หญิงเองก็ลำบาก โดยเมื่อวานที่ผ่านมาได้มีการแชร์ภาพการเสด็จกลับปารีสของท่านหญิง โดยมีเหล่าข้าราชบริพารได้ขนกระเป๋าเดินทางสัมภาระนับหลายสิบใบ เพื่อเดินทางขึ้นเครื่องกลับปารีส ซึ่งเป็นภาพที่หลายๆคนเห็นแล้วก็คงจะต้องถึงกับอึ้ง โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้มีการแชร์ภาพนี้ในเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า หญิงเองก็ลำบาก เห็นว่าหญิงกลับปารีสแล้ว และหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก ต่างก็ให้ความสนใจ และต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากดังนี้ ก็ลำบากจริงๆนะคะ คนทั่วไปแบกกระเป๋าเดินทางแค่ สองสาม ใบ แต่นี่ท่านเสียสละหอบไปแค่ ยี่สิบสามสิบ ใบเอง ลำบากกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะ ทหารไทยแย่งกันสอบเข้า ทั้งฝึกทั้งเรียน เพื่อออกมาเข็นรถ ขนกระเป๋าให้เจ้า จบหลักสูตรทางทหารผ่านการฝึกมาอย่างดี มีเครื่องหมายเต็มอก นึกว่าจะได้ออกรบ สุดท้ายได้มาเข็นกระเป๋า มันช่างน่าภูมิใจจริงๆ สัมภาระทั้งของสุนัขและของคน เฮ้อ นึกถึงประชาชนคนธรรมดาที่ลำบาก สถานการณ์ทุกอย่างในประเทศไทยก็แย่อยู่แล้ว และหลังจากที่ความวัวยังไม่ทันจะหาย ความควายก็เข้ามาแทรก โดยที่ก่อนหน้านี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเอกสารหลุด ที่เกี่ยวกับการที่กองทัพไทย ได้จัดเตรียมการถวายแคชเชียร์เช็คสำหรับทูลเกล้าถวาย เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวรีนารีรัตน์ เนื่องในวันประสูติ ครบรอบ สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้มีการคาดเดากันว่ายอดเงินถวายคงจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และในวันนี้ก็ได้มีอีกหนึ่งประเด็นเกิดขึ้น หลังจากในเฟซบุ๊กของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล ก็ได้มีการโพสต์ถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องดังนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราจะเอาเรื่องความลำบากของท่านหญิงมาให้ชมกันอีกสักหน่อย เอามาจากมิตรสหายท่านหนึ่ง วันเกิดท่านหญิงลำบากมากในปีนี้ ท่านหญิงไปพักโรงแรมแมนดารินโอเรียนเตล ห้องโอเรียนเตลสอง bedroom suite ซึ่งเป็นห้องที่แพงที่สุดของโรงแรม ราคาคืนละ ห้าแสน บาทต่อคืน ท่านหญิงก็พักอยู่หลายคืนด้วย และเมื่อวานก็จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำให้บรรดาดีไซเนอร์ ที่ห้องอาหารเลอนอมังดี ซึ่งเป็นห้องอาหารมิชลินสองดาวสุดหรู โดยในภาพเป็นภาพดอกไม้ประดับโต๊ะเสวย ซึ่งใช้คนจัดเพียงสามคนในเวลาสี่ชั่วโมง ด้วยความยาวสิบเมตร และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องโดยได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ ฟุ่มเฟือยจังถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เอาเงินไปช่วยคนยากคนจนจะดีกว่า ค่าดอกไม้อย่างเดียวเงินเดือนจากการทำงานทั้งเดือนของครอบครัวยังได้ไม่เท่าค่าดอกไม้ที่ยาวถึงสิบเมตรเลย ไลฟ์สไตล์เหมาะกับยุคข้าวยากหมากแพงมากเพคะ จัดงานอลังการทั้งๆที่ประชาชนในประเทศยังคงประสบกับปัญหาความยากจนไม่มีจะกินเศรษฐกิจโรคระบาดตกงานหญิงเองก็ลำบากเฮ้อ คนที่คิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติจิตใต้สำนึกความคิดตรรกะจะต้องบิดเบี้ยวขนาดไหนนะ ดาราไฮโซที่ไปนี่มีตัวท็อปช่องสามช่องเจ็ดด้วยนะคะอุ๊บใครมีรูปแฉไปเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ ก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยบางส่วนเพียงเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายยังคงให้ความสนใจและจับจ้องเกี่ยวกับทุกกระแสข่าวของราชสำนักไทยและในขณะนี้ท่านหญิงก็เป็นอีกหนึ่งพระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้รับความสนใจและก็มีกระแสการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นเกี่ยวกับราชสำนักไทยที่ยังคงเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องเมื่อใน เฟซบุ๊ก ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้มีการอัปเดตข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่สิบโดยมีความว่า วชิราลงกรณ์ส่งทีปังกรกลับไปเรียนเพราะโรงเรียนเปิด นอกจากจะเสียค่าบินเครื่องเปล่าแล้วยังสร้างความเข้าใจผิดให้กับประเทศบูลแกเรีย เกิดอะไรขึ้น เมื่อการบินไทยยกเลิกไฟล์ วี วี ไอ พี ไปซูริกและนำไปสู่ความวิตกกังวลใจในประเทศบูลแกเรีย จากโพสต์ที่ได้โพสต์ไปเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนเกี่ยวกับการยกเลิกไฟล์พิเศษกรุงเทพซูริก เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเพราะคณะ วี วี ไอ พี ไทยได้เลื่อนกำหนดกลับยุโรปออกไปและไม่น่าเชื่อเลยว่า เรื่องนี้จะได้กลายเป็นประเด็นข่าวที่สำคัญ เมื่อหน้าที่ของเด็กที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการเล่าเรียน เมื่อโรงเรียนในเยอรมันจะเปิดเรียนในวันที่ สิบ มกราคมดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องส่ง วี วี ไอ พี แยกกลับไปเยอรมันก่อน และเมื่อการใช้เงินภาษีด้วยคติที่ว่าขาดทุนคือกำไรก็ไม่ยากอะไรที่จะมีการตีเครื่องเปล่ากลับไทยซึ่งเครื่องบินลำนี้ได้บินกลับไปถึงมิวนิกแล้ว แต่เนื่องจากเครื่องบินลำนี้ได้โอนไปให้ทอดูแลจึงมีสถานะเป็นเครื่องบินของกองทัพอากาศเวลาแจ้งขออนุญาตผ่านน่านฟ้าประเทศต่างๆรวมไปถึงประเทศบู ลแกเรีย ซึ่งจริงๆแล้วตามเส้นทางการบินจะบินผ่านน่านฟ้าประเทศบูลแกเรียแค่เว็บเดียวเท่านั้นไม่ถึงสิบห้านาที และก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร แต่ในตอนนี้ทางประเทศบูลแกเรียกำลังมีความตึงเครียดเกี่ยวกับการเสริมกองกำลังของรัสเซียตามแนวชายแดนยูเครนซึ่งเรื่องนี้ทำให้เกิดการเข้าใจผิดและก็ได้เป็นข่าวที่ได้ถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลมีเดียและสื่อสำนักงานข่าวต่างประเทศก็ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องเมื่อเหตุการณ์นี้ ซึ่งได้สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับประเทศบูลแกเรียเป็นจำนวนไม่น้อยแต่จริงๆแล้วเป็นเที่ยวบินของเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติและเรื่องนี้ก็ได้เป็นเรื่องโอละพ่อและก็ได้เป็นข่าวที่ได้รับความสนใจอย่างแพร่หลายในสื่อสำนักงานข่าวต่างประเทศซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับราชสำนักไทยนั้นยังคงเป็นประเด็นที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายและสื่อทั่วโลกยังคงให้ความสนใจ และก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าพระองค์ท่านจะทำอะไรก็ตาม ก็มักจะเกิดเป็นกระแสที่ฮือฮาอยู่ตลอดเวลาและสำหรับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้